อ่าสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลอง test Volvo เก้าสี่ศูนย์ นะครับ วางคันนี้วางเครื่อง สอง เจ VVT-i นะครับ ติดแก๊สนะครับ วันนี้วิ่งแก๊สเกียร์ออโต้ เดี๋ยวมาลอง kick down ดูว่ามันจะความเร็วจะได้ที่เท่าไหร่นะครับ ไมล์ตัวนี้จะเป็นไมล์จาก จี พี เอส นะครับ มันจะไม่ตรงกับความเร็วจริง คือมันจะไปอ่อนไปประมาณสิบ ถ้าถ้าถ้าไมล์ตัวนี้เจ็ดสิบก็คือความเร็วรถรถก็ประมาณแปดสิบนะครับ เพราะว่าเคยเคยเคยลองกับไมล์รถทั่วไปแล้ว ไมล์ จี พี เอส มันจะแข็งกว่า คันนี้ก็ผมซื้อมา สี่หมื่น บาทนะครับ ดูว่ามันคุ้มกับราคาหรือเปล่า สี่หมื่น บาทก็มาเปลี่ยนเป็นแก๊สหัวฉีด ตอนนี้ก็จะวิ่งเป็นแก๊สครับ ส่วนมากก็ใช้งานแก๊ส หรือมาขับใช้งานทุกวันนะครับ วันฝนก็จะตกแล้ว ไม่รู้ว่าจะได้วิ่งหรือเปล่าระบบเกียร์ออโต้ขับนิ่มทุกอย่าง smooth ดีครับ แต่ความเร็วเนี่ยความเร็วจากไอ้ไมล์ จี พี เอส เนี่ยมันจะเหมือนจะ delay ไปสักวิสองวิมั้งถ้าเราขับไปความเร็วจริงได้เท่าไหร่แล้ว มันเหมือนจะขึ้นช้ากว่า ต้องคอยดูเดี๋ยวขึ้นมอเตอร์เวย์แล้วลองซัดดูว่าซัดยาวๆดูว่ามันจะไปจนถึงวิ่งวิ่งตัดเลยหรือเปล่าครับ เพราะเครื่องตัวนี้มันจะตัดที่ร้อยแปดสิบร้อยแปดสิบสองอ่ะไม่รู้จะวิ่งถึงหรือเปล่า แต่วันนี้รถน่าจะน้อยครับ วิ่งได้เนี่ยปุ๊บเดี๋ยวผมเนี่ยรถคันเร่งละความเร็วจริงเนี่ยเพิ่งเพิ่งมา ความเร็วสูงสุดเมื่อกี้เนี่ยมันมัน delay มากเลยไมค์มันเสียครับคันนี้เลยไม่ได้ซ่อมนะครับ ใส่ไมค์ จี พี เอส เอา สเต็ปเกียร์เหมือนว่ามีสาม step นะคือ step ธรรมดาแล้วก็กลางๆแล้วก็อีกอันคือ kick down ธรรมดาออกตัวธรรมดามันก็จะเปลี่ยนเกียร์ กี่ประมาณเท่าไหร่สามพันรอบหรือเปล่าสามพันรอบมั้ง ถ้ากลางๆหน่อยประมาณสี่พันสี่พันห้าร้อยรอบหรือเปล่า เออต้องลองดูครับ จำไม่ได้เหมือนกัน ส่วน kick down เนี่ยประมาณห้าพันกว่ารอบ เออลอง step ธรรมดาดูนะครับเนี่ยออกตัวธรรมดา ดูดูรอบเปลี่ยนเกียร์นะครับ สองพัน ประมาณสองพันกว่ารอบ ถ้า เหยียบเบาๆครับไม่ไม่ต้องยกคันเร่งเลยเหยียบแช่ไปเลย เนี่ยเปลี่ยนไปละสองพันกว่ารอบ ถ้ากลางๆ หน่อยก็ประมาณสี่พันกว่ารอบ เปลี่ยนเกียร์โดยโดยไม่ต้องยกคันเร่งเลยครับเป็นเกียร์ออโต้ แต่ถ้า kick down นี่นะห้าพันกว่ารอบเดี๋ยวผมไป kick down ต้องต้องรีบหน่อยนะครับเพราะว่าฝนจะตกแล้ว ฝนตกนี่เหยียบไม่ได้เลยต้องชะลอเลย น่าจะลื่นมากเลย ทันไหมเนี่ยฝนลงแล้ว ส่วนนี้ระบบแอร์ก็ เหยียบไปเลยนะครับ เหมือนช่างเขา wiring มา ครบสมบูรณ์หมดเลย คือเหยียบรอบสูงปุ๊บแอร์จะตัดให้เลย ตัดคอมแอร์เลย คือคอมแอร์จะไม่เสียหาย สี่หมื่นบาทก็ถือว่าคุ้มนะครับแค่นี้ โอ้เหมือนรถเยอะด้วย เดี๋ยวลอง kick down ดูครับไปได้แค่ไหน ผมก็จะลงแล้ว หลังรถว่างนะครับไปเลยนะเอาเลยนะ ไปแล้วครับ นิ่งๆเลยนะครับนี้ ช่วงล่างเดิมๆ น่าจะเกียร์สุดท้ายแล้วครับ ร้อยเจ็ดแล้วครับ สุด สุดรถ ก็ถือว่าโอเคนะสมบูรณ์มากนะวิ่งดีมากเลยนิ่มๆเลยอะ ได้รถเยอะนะครับ เสียดายก็ โอ้ขับมันมากนะครับ นี่วิ่งแก๊สนะครับแก๊ส LPG ฝนลงแล้วครับ น่าจะได้แค่นี้ครับ ฝนลงก็ได้หกร้อยหกเอ้ยหกสิบเจ็ดสิบ งั้นลื่นครับ แค่ โดนถนนเป็นพื้นทรายหน่อยก็ล้อเริ่มปัดแล้วล้อออกฟรีๆแล้วอะ โอเคครับรอบหน้าก็ลองเหยียบสุดๆดูครับลองเหยียบให้กล่องมันตัดเลย วันนี้กะจะเหยียบให้กล่องตัดสักหน่อยแต่ว่ารถค่อนข้างเยอะ ไม่มีโบนะครับวันนี้ เครื่อง สามพัน ธรรมดาไม่มีโบ ติดแก๊ส ซื้อมา สี่หมื่น บาท เจ้าของดูแลอย่างดีเลย เอามาเปลี่ยนหัวเทียนเปลี่ยนคอยอะไรนิดหน่อยของที่ต้องเปลี่ยนอยู่แล้ว ก็ใช้งานได้ปกติทุกวันครับ ซื้อมาปีกว่าแล้วครับคันนี้ ขับมา โอเคครับขอบคุณครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาอัดให้เต็มๆกว่านี้ครับ